สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วันนี้ ฮีรวยทำแกงหอย หอยแกงหอยชุบ ทำกะทิ กะทิแบบสดๆแบบนี้เลยใช้มือใช้มือกระยำ ใช้มือแบบนี้
ใช้มือคั้น
ใช้มือ
ใช้มือคั้น
อีอีรวยทำเสร็จยังนี่ ไอ้นี่ยังไม่เสร็จใช่ไหม อันนี้ใช้ได้อยู่อีกใช่ไหม
อืม
ใช้ได้อีกใช่ไหม
อืม
อืม ขูดเองทำเองค่ะขูดเองคั้นเองค่ะคั้นเองขยำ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 แบบนี้ขยำขยำ ขยำที่ว่าแบบ อ่าให้มันออกมา
พี่โลนี่มันจะทับเปลี่ยนเราเลย
นี่แกงกะทิ นี่ค่ะป้ารวยข้าวมันไก่ ป้ารวยขายข้าวมันไก่ที่ อ่านิพัฒน์สงเคราะห์สอง
ตลาดเกาะเสือ
ตลาดเกาะเสือค่ะ นี่ป้ารวย มาแกงหอยที่บ้าน ที่บ้านแกงหอยจุ๊บ จีบาลีต้งอ่ะไม่ใช่บาลีต้งอ่ะอีเลย
อืม
จีบาลีต้งเหรอ
ไม่ใช่
บาลีต้งอีอีตูดมันยาวๆใช่ไหม
เออนี่หอยขม
นี่ค่ะน้ำกะทิกำลัง กันอยู่ ตรงนู้นมีใครทำอะไรแอบแอบมองแอบมอง <laughs> แอบมองแอบมองอีกเนี่ยแอบมองนู่นนู่นคนนี้ก็ขยันเลยเนี่ย แอบมองทำอะไรแอบมองอืมตัด เอ๊ะตัดไก่เหรอ
เออ
เก่งเนาะ
ตัดโครงไก่ เลเนื้อไก่
เก่งจังเลย
เป็นทุกอย่าง
แอบแอบก็แอบตายเขาเขาทำเป็นทุกอย่างเขาก็ทำ ทำไก่ แอบตาย หลังบ้าน นา เก่งมากคนนี้เก่งมากค่ะคนนี้เก่งมากดูวิดูวิธีเขาแลกไก่ ดูดู อืม
น้องโล
น้องโลเขาชื่อน้องโลนะ
บังเอา
เขาชื่อน้องโลเขาอยู่มสาม เขาเก่งทุกอย่างเลย เก่งทุกอย่าง
ไปตั้งเป้ไหมจ๊ะ ตรงนั้นมัน
เก่งทุกอย่าง เอ๊ะอีเลยซื้อเนื้อเมื่อกี้ไม่ใช่ซื้อไก่แบบนี้
นี่อยู่นี่นี่นี่
อ๋อแล้วนี่ทำไมต้องต้องอีเลยทำด้วย
เล่เลย ไก่ทอด
อืมเอาก็เหมือนกันใช่ไหมไก่ทอดเหมือนกันแบบนู้นใช่ไหม มาจากโรงเรียนก็มาทำไก่เลยก็ขยันมากนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะเขาเก่งมากเลยนี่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 แอดถ่ายให้ดูเขาเก่งมากเลย กดไลค์ให้ให้น้องยูโรด้วยนะคะกดไลค์ให้น้องยูโรด้วยน้องยูโรให้น้องยูโรเสให้ น้องยูโร ให้ น้องยูโร อืม ดู ดูก็เก่ง อะไรอีก็งมี
อืม
อีไรใส่กะปิ อ๋อไปบิ๊กซีได้เลยใช่ไหมเขาถามเขาก็ไม่ได้ตอบนี่ใส่กะปิ
ก็ได้เยอะแยะ
อ๋อ ได้เยอะแยะ ได้ไก่ได้อะไรได้หอย หอยแกงหอยอุ้ยไปใส่กะปิแบบเยอะแบบนี้เลยใช่ไหม
อืม
แล้วทำยังไง ทำแบบนี้ใช่ไหม ให้มันเข้ากันไหมอีเลย
ใช่ครับ อืม
ให้มันเข้ากันไหม นี่แกงกะทินะแกงกะทินี่ก็ทำผ้ารวยทำแกงกะทิอร่อยมากเลยค่ะ
เดี๋ยวนะ
ถ้าทำแกงกะทิอร่อยมากเลย ทำไมมัน
มันเยอะเกิน มันมากไป
อ๋อ กลัวมันเผ็ดเหรอแล้วทำไมกะปิมันเยอะอยู่
แล้วก็พี่เยอะอันนี้อ่าออกตอนนู้นเดือดแล้วเดือดแล้ว
อืม งั้นป้ารวย เดี๋ยวว่าได้ดูมั่งอีอีรวยดูนิดหน่อย อืมป้ารวยใส่กะทิเดือดแล้วก็ใส่เครื่องค่ะ ป้ารวยตำอร่อยมากแกงแกงกะทิหอยหอยหอยจุ๊บ นี่
อืม
อืมนี่ไว้ทำ แกงกะทิหอยจุ๊บแล้วอีรวยบอกว่าใส่ใบนั้นด้วยเห็นไม่ใส่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นุ๊กแกงหอยนุ๊ก
อืมเห็นบาลีว่าจะใส่แล้วอีรวยจะเอาไอ้นั้นไหม
เออ
อ่าใบมะกรูด
เอานี่
เอาใช่ไหมถ่ายเลย ไหน นี่ค่ะเดือดแล้วใส่หอยเลยค่ะ
พอเดือดก็ยก
เดือดก็ยกเลยใช่ไหมมะกรูดยังไม่ใส่ค่ะ อืม แกงหอยชุบ
อืม
อืมแกงหอยชุบ อืมน่าอร่อยเลย ป้ารวยเก่งจังเลยตำแกงนี่ยังไม่ได้ล้างอย่างนี้เลย
นี่อะไร
เอา
เดี๋ยวมาไม่กิน
นี่ค่ะ แกงหอยจุ๊บ น้ำลายไหลเลยอ่ะทุกคน มาเร็วทุกคนมากินแกงหอยจุ๊บกันเร็ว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  <laughs> ไหนเลย แกงหอยชุบ บ้านไม่กว้างนะคะแต่ว่าเดินแต่ว่า ป้ารวยทำอาหารอร่อยมากเลย
ไง
ก็ใส่อะไรอีก
ด้วย
นี่ค่ะใบมะกรูด ใบมะกรูดอยู่หน้าบ้านเลยค่ะ <laughs> เด็ดใบมะกรูดหน้าบ้านเลย ไปเอามาจากบ้านของเมื่อกี้ เด็ดหน้าบ้านเลย ยี่รวยเอากี่ใบอ่ะ กลัวหนามมันตำ นี่ค่ะ